รีวิวรั้วตะข่ายครับรั้วตะข่ายแบบนี้นะ ผมทำรั้วเนี้ยมาผมทำคลิปมาได้ประมาณ4 ปีนะประมาณ4 ปี4 ปีที่แล้วผมทำคลิปไปตอนทำมาตอนเอาเสา ตั้งเสาแล้วก็ทำ ขึงตะข่ายเนี้ย ผ่านมา4 ปีนะ ดูสภาพครับ ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลย ผ่านทั้งฝนผ่านทั้งแดดผ่านทั้งเครือ ต้นไม้พัน รก สารพัดต้นไม้ครับพันหมดเลยไม่มีเวลาได้ทำเท่าไหร่ไม่มีเวลาได้ทำความสะอาดรั้ว เนี่ยผลสุดท้ายก็ ยังใช้งานได้ดีอยู่ยังโอเคอยู่ครับ ใครที่ต้นทุนน้อยครับอยากจะทำรั้ว กันหมากันอะไรได้ดีเลยครับ เราปัก ยัดลงดินเลยอย่างเงี้ย หมาอะไรเข้าไม่ได้เลย ถือว่าดีมากเลย แล้วก็ทนด้วยเนี่ยดูสภาพ ก็มีบ้างครับสนิมมีบ้างแต่ไม่ถึงกับจะ เสียหายมากครับ สภาพถือว่าสมบูรณ์ครับ4 ปีกับ ฝนแดด น้ำ ต้นไม้พัน ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนกิ๊บที่ใช้ล็อกเนี่ยก็อันเดิมนะไม่เคยเปลี่ยนอันเดิม ก็มีสนิมบ้างครับแต่ไม่ถึงกับขาด เนี่ยอันเดิม เนี่ย ดูสภาพก็ใช้ได้นะใช้ได้เลยถ้าใครงบน้อยต้นทุนน้อยอยากจะทำรั้ว ที่มันกันหมากันอะไรได้อย่างเงี้ย ขอแนะนำเลยรั้วตะข่ายแบบเนี้ยซื้อได้ที่ ห้างขายวัสดุก่อสร้างหรือตามร้านก่อสร้างก็ได้มันเป็นขายเป็นม้วนนะเป็นเมตร ม้วนละ50 เมตรม้วนละ100 เมตรแล้วแต่เราจะเลือกนะครับราคาไม่แพง มาปักกับเสารั้วแบบเนี้ย มายึดติดกับเสารั้วแบบเนี้ย อันนี้เสาหน้าสี่ เสาก็ทน ผมขุดหลุมแล้วก็ ระดับน้ำขุดหลุม แล้วก็เทปูนที่ตีนเสาเนี่ยเทปูนลงหลุม เนี่ยเทปูนลงหลุมเลยเทปูนไม่ได้เอาดินถมอย่างเดียวนะเพราะว่าถ้าเอาดินถมตามๆมันเดี๋ยวมันก็เอียง เทปูนเลยอยู่ครับน้ำขังน้ำท่วม ไม่มีเอียงไปไหนเลย วัวมาเบียดมาถูด้วย ไม่มีเอียงไปไหนเลยเสาแต่ละต้น ตรงนี้ ก็ลองทำมันดูครับสำหรับคนที่งบน้อยและอยากมีรั้ว ที่มันมิดชิดนะครับแต่ ถ้าเกิดดูแลดีๆอ่ะ ตัดต้นไม้ไว้หรือจะปลูกผักสวนครัวก็ได้นะปลูกผักสวนครัวก็ได้ หรือ ดูแลตัดต้นไม้ไว้ดีๆมันก็สวยอยู่นะมันก็ดูสะอาดดีแต่พอดีผมไม่มีเวลาทำแต่งานไม่ค่อยจะกลับบ้านเลยก็ปล่อยรกเนี่ยเพิ่งจะทำความสะอาด แล้วผมไม่มีขึงบนด้วยนะปล่อยอย่างนี้เลย มันก็ไม่เป็นไรมันก็อยู่อย่างนี้แหละ หมาก็เข้าไม่ได้นี่ ยึดฝังลงดินเลย ลองไปซื้อมาใช้กันดูครับ ราคาต้นทุนไม่แพง ก็ลองดูครับ ใครอยากที่มีรั้วที่มันกันหมากันอะไรได้เนี่ยทำแบบผมเนี่ย ต้นทุนไม่แพงครับ ไปดูราคา ที่ห้างขายวัสดุก่อสร้างได้เลยครับ ไม่แพงครับ แล้วก็สั่งเสา จะเอาหน้า4หรือหน้า3ถ้าได้แนะนำว่าหน้า4อย่างเงี้ยหน้า4ดูแข็งแรงหน่อยใหญ่หน่อย แข็งแรงดีครับ อยู่นานอยู่ยาวแน่นอน นี่รีวิวแบบของจริงเลยคือรีวิวหลังจากที่ทำมานานแล้วนะ4 ปีแล้วก็เนี่ย สภาพต้นไม้ เต็มเลย แต่มันก็ยังไม่เป็นไร มันก็ยัง ใช้ได้อยู่ ลองดูครับ